สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับ My Escape นะครับผมกับผมป้อมนะครับผม กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ติดตามข่าวที่พยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้นะอันนี้ผมเห็นตั้งนานแล้วแต่ผม กำลังทำอย่างอื่นอยู่ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปลงนะครับอันนี้ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้วันนี้พูดถึงเรื่อง CZ นะครับผมแจก Doge แจก Doge กับTeslaนะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมไปร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆกิจกรรมนี้โคตรจะง่ายเลยแบบใครก็ทำได้ basic โคตรจะ basic เลยนะครับผมคือเราชอบทีมไหนเราก็ตอบคำถามเข้าไปนะครับผมและทีมไหนที่ชนะนะก็จะได้ แจกของรางวัลตามที่คุณต้องการไปนะครับผมง่ายๆครับคุณแค่แบบเข้าไปในCZ Binance นะไป follow Elon Musk follow Binance follow Elon Musk follow Binance follow CZ Binance นะครับผม หลังจากนั้นก็คุณต้องมี KYC Binance account นะคือทุกครั้งเนี่ยเขาจะส่งข้อความมาบอกคุณซึ่งเราต้องตรวจสอบดีๆนะจะมีทีมงานส่งมานะครับผมแต่ เขาจะไม่ส่งมาแบบซีซัวแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะ คือสมัคร Binance แล้วผ่าน Binance แล้วนะอันนั้น ผมนะทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่นะครับผมและขั้นตอนวิธีการที่จะได้มันมาเนี่ยก็คือง่ายๆครับผม คือเมื่อคุณมี KYC นะแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยมันจะถึงวันที่13ของปีนี้นะครับผม คือเดือนสุดท้ายนะครับผมของธันวานะเบอร์นิดหน่อยเบอร์หน่อย แล้วก็วิธีการส่งก็ง่ายๆครับผมคุณกดไอ้นี่นะแล้วก็อ้างอิงทวิตนะครับผม ใช้ได้ครั้งเดียวนะ แล้วก็กดเนี่ยทุกคนสามารถตอบกลับได้นะครับผม จากนั้นคุณก็แฮชแท็กไปนะครับผมตอบกลับ CZ Binance ไปก็ได้นะครับหรือ อาจจะตอบกลับคือมันเป็นสิ่งที่เขาให้ทำแฮชแท็กอะนะ คือถ้าเขาให้ทำแฮชแท็กเนี่ย ก็คือแฮชแท็กนะครับผมไม่ใช่แบบ ไอ้นี่นะบางทีเขาไป ใส่เข้าไปในส่วนเนี้ยซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับผม ก็ใส่เข้าไปตรงแฮชแท็กนะ แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับผม นะเนี่ยปัจจุบันนี้มีคนพุ่งกระฉูดกันอยู่เนี่ย ขึ้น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 ก็ว่ากันไป คือเราอ้างอิงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ย ใส่ไปว่า เราต้องการเพราะอะไรนะครับผมประมาณนั้นคร่าวๆนะซึ่งมันไม่มีอะไรยากสำหรับคุณอยู่แล้วผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับคนที่จะเข้าไป เข้าไปทำกิจกรรมนะครับผมกับ Binance นะก็ทำตามขั้นตอนครับผมแต่ไม่ใช่มาตอบกลับเข้าไปในเขานะ ไม่ตอบกลับเข้าไปใน CZ ตอบกลับเข้าไปในไอ้นี่คือสำหรับผมมองว่ารถเทสลาเอามาในประเทศเราแม่งเสียภาษีแน่ๆก็เสียภาษีแล้วแม่งเสียภาษีอ่านด้วยเพราะว่า EV มันยังไม่ลดภาษี 0% นะครับผมต้องรอปีหน้าซึ่งเอามาปีนี้แม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย เสียภาษีแต่ดอท เราไม่เสียภาษีครับผม 50,000 ดอลลาร์ 50,000 ดอลลาร์เชียวนะ อย่างน้อยที่สุดก็เอามาแบบเอามา stake ได้นะ stake ได้ป่ะตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คเลยไม่เป็นไร แต่มันเป็นกิจกรรมนะครับผมที่เขาทำขึ้นมาเพราะว่าแบบอีลอนก็แบบเฮ้ยทำไมดอทมีปัญหามา ซีซีก็แบบตอบกลับมันเป็นกิจกรรมการตลาดอะนะ เขาต้องเข้าใจนิดนึงว่าแบบเขาจะอวยดอทนะเราก็ต้องแบบเราก็มาช่วยเขาอวยด้วยนะครับผม ถ้าเป็นคนเป็นนักการตลาดจะรู้นะว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์ขัดข้องขึ้นใน Binance แล้ว Binance ก็แก้ไขอย่างรวดเร็วโดยการที่แบบว่าเรามี Doge Tesla นะกับ50,000 ดอทนะ คุณจะได้อะไรประมาณนั้นไม่ใช่ 50,000 ดอท 50,000 ดอลลาร์ดอทนะ โอเคครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับลองไปร่วมกิจกรรมกันนะครับจนถึงวันที่13นี้นะ ก็ใครที่สนใจนะครับผมก็ลองทำดูไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะครับผมอย่าลืมนะทำตามที่บอกนะครับผม retweet นะ ทำทุกขั้นตอนที่ เขาให้บอกให้ทำนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ผมป้อมครับสวัสดีครับผม